แพตตี้อวดหุ่นบ้านเรือนหอวิวสนามหญ้าปังมาก ถือว่าจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแดนวรเวทและแพตตี้ อังสุมาลิน หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมาก เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับ และบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันเป็นประจำ อย่างก่อนหน้านี้แดนแพตตี้ก็ได้ควงกันทำบุญเรียบง่ายในครอบครัว หลังบ้านใหม่สร้างเสร็จสมบูรณ์ ล่าสุดแพตตี้ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพมุมโปรดบ้านเรือนหอให้แฟนคลับได้เห็นกัน โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า กว่าจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้ออกมาสวยใช้เวลาอยู่นานเลยทีเดียว #PodiumFurniture ทางด้านของแฟนคลับก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย น่าอยู่มากค่ะ ดูรีวิวจากบ้าน YouTube จบแล้วครับ บ้านสวยน่าอยู่มากครับ คลิปบ้านแล้วค่ะ น่าอยู่มาก บ้านน่าอยู่มากค่ะ น่ารักละมุนมากเลยค่ะ มุมนี้อลังการมาก สวยน่าอยู่สุดๆ ขอบคุณข้อมูลจากแพตตี้อัง